สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง วันนี้สวัสดีวันอังคารเนาะพี่น้องวันนี้ก็ เอาอันอิหยังล่ะอันกระเบื้องยางนะพี่น้องมาเปลี่ยน บ่ได้เอามาเปลี่ยนออกมาเอาเงินคืน <laughs> แปลว่าซื้อไปแล้วมันบ่อันคลิกล็อกกันนะพี่น้องปกติแล้วกระเบื้องยางมันจะคลิกล็อกแม่นบ่แต่ว่าอัน ตัวนี้ซื้อไปแล้วมันล็อกแต่ทั้งข้างพี่น้องแต่ว่าอันทางตรงน่ะมันบ่ล็อกกันนะพี่น้อง <coughs> ก็เลยเขามาในร้านเขาก็เลยคืนเงินให้พี่น้อง ซื้อไปสองกล่องเนาะสิมาปูห้องน้ำแล้วพี่น้องบ่แล้วจักเทื่อขี่มานี่สองรอบละ แล้วสิไปเบิ่งร้านใหม่เบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอดีซื้อไปนะเมื่อวานนี่มาเอา <coughs> หลังจากไปตลาดข้าวอัน antique แล้วก็พากันมาเอาอันนี่ละมาเอาอัน พื้นนี่ละพี่น้องมาเอาพื้นปู เขาเอิ้นหยังล่ะคลิกล็อกกันนะพี่น้องกระเบื้องยางเออ เดี๋ยวนี้มันสิมีกระเบื้องยางแบบอัน แบบสองแบบเนาะพี่น้องแบบปูอันเอาพยางปูก่อนเนาะ เขาเอิ้น flooring อะนะพี่น้องเอาปูอีกก่อนแล้วก็เอาอัน อันนี้ก็สิมีแบบเขาติดไปเลยนะพี่น้องเขาติดไปเลย ตอนนี้กำลังอันพอเราจะเสียแล้วกำลังเอาเงินอยู่อันว่า หอบให้เขาเบิ่งอะนะว่ามันเป็นหยังคือบ่คลิกกันนะเขาก็มาลองเฮ็ดกันว่าโอ้แบบนี้มันบ่ดีต้องเอาเงินคืนเขานั่นล่ะพี่น้องบ่ได้อัน เจ้าของร้านนั่นล่ะเจ้าของร้านล่ะเขาก็มาลองเฮ็ดเบิ่งมันก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องมันเฮ็ดบ่ได้เขาก็ เอาเงินคืนนะพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวสิไปอันร้านใหม่พี่น้องบัดนี้เนาะตอนนี้อยู่ลิงคอนพี่น้อง ก็สิเป็นร้านขายรถนะพี่น้องคือบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> พี่น้อง ร้านมา ร้านนี้อยู่ทางหลังเลยล่ะ ก็บ่ยากพี่น้องอยู่ประเทศอังกฤษนะเวลาเฮาซื้อของไปแล้วเฮาของบ่ถูกสปงสเปกนี่เฮามาคืนเขาก็คืนเงินให้เลยนะบ่ยากบ่ยากอยู่นี่นะ ก็ถาเบิ่งว่าสิ <laughs> คือข่อยบอกให้ฟังอีหลีได้อพี่น้องตั้งแต่สิขายบ้านนี่มีแต่เรื่อง แต่มีแต่เรื่องเสียเงินน่ะนะมีแต่เรื่องแบบว่า เริ่มเลยเด้พี่น้องเริ่มเลยนะ ถ้าเบิ่งมันสิได้ซื้อมันสิได้ซื้อบ่คนก็บ่เบิ่งบ้านจักเทื่อพี่น้องข้อยก็ตื่นเต้นอยู่ก็อยากให้ขายบ้านให้ไวๆเนาะอยากย้ายนะ อยากย้ายจากหยังจั่งซี้เนาะ นั่นล่ะพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งดอกว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
For that.
พี่น้องอันคุกพี่น้องคุกคุก คุกคุกคุก คุกอยู่อันตรงหน้าโรงพยาบาลพอดี น้องลินคอนฟังนี่บ่เคยมาจักเทื่อ I never come this side before.
I think you may have one time.
I forget already.
Yeah, you came for your miscarriage, you said, yes.
What is that?
For your baby or something, yes.
Oh, really?
Didn't you? Yes, that
โรงพยาบาลพี่น้อง
Is that right?
อ๋อ It's different, different from hospital ฮะนี่ก็โรงพยาบาลพี่น้อง
Remember? Part of the hospital.
อ๋อ How I supposed to remember is in the night time. Same one we go before. Peacock.
Light everywhere.
I see เหลื่อม ตา
So I was supposed to know I was going to be parking.
ย่ามเห็นพอพี่น้อง
That must be the students from the private school or not?
Maybe cannot see anything, you see. You want to go Mr. Bean เดี๋ยวนะ
Who?
Mr. Bean.
Mr. Bean. What does he do?
นี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะ
We were. We better drop you off at the cat shop or not? Find Bengal.
I never have again. Cannot have the big anything. Downtown เลยอันนี้แถวนี้
Mm-hmm.
ขอ downtown
Stuff like that, you know?
Possible.
Yeah.
เงือกหน้าเงือกหลังอยู่เนาะสูเงือกหน้าเงือกหลัง ลิน คอน
You say in your visit, the Polish shop here is quite big, isn't it?
Nothing in there.
This one, Super Links off license.
Sam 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 Sam.
Zam Zam.
Sam Sam.
That's okay, I've never seen Zam Zam before. What do you sell, Zam Zam?
Don't forget to turn them.
King Shawarma. Not this one, is it? It's the one after.
You sure?
Yeah, I'm sure. It's just coming up now.
Yeah.
As long as it hasn't been blocked off.
เห็นสิเห็นวิดีโอกะข้าแต่สิฝ่าวยางพี่น้องเดี๋ยวธนาคารมันสิปีสิไปธนาคาร เตรียมเลยได้นี่คริสต์มาสคริสต์มาสเตรียมต้นคริสต์มาสนะ
Yeah.
ตอนนี้ก็มืดแล้วพี่น้อง
Another 10 minutes.
4 โมง อีพี่ห้าบคี <laughs> มืดแล้วพี่น้อง4 โมง
Does he tell you what he feels if no one's there in the house?
4 โมงครึ่ง
What he says?
He not say anything.
No.
Okay. บรรยากาศน้ำยามมะแรงพี่น้องยามมะแรงยามมะแรง
Nice one.